อยากเป็นเซียนเหนือเซียน ต้องพากเพียรและตั้งใจ ความรู้ย่อมเรียนทัน กันได้ สิ่งสำคัญ อยู่ที่ใจ ต้องไม่ท้อ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับครูพงศ์อีกครั้งนะครับ ไปรับชมเกมหมากรุกไทยของท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับปะทะกับยอดเซียนนิรนามกันอีกครั้งนะครับ โดยในเกมนี้นะครับ อาจารย์นกกระจิบจะนั่งทางหมากไม้ประดู่นะครับ ยอดเซียนนิรนามไม้พญางิ้วดำ เราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับ ขึ้นโคนคอ2เซียนนิรนามตั้งรับด้วยโคนฉอ7เม็ดฉอ2นะครับ เม็ดจอ7ม้างอ2ทั้งคู่กำลังเตรียมพร้อมนะครับ ด้วยการพัฒนาตัวหมากนะครับ อาจารย์นกกระจิบขึ้นเป็นม้าเทียม เซียนนิรนามเปิดเบี้ยงอ5อาจารย์นกกระจิบเปิดเบี้ยจอ4คุมพื้นที่ center นะครับ เม็ดขึ้น อาจารย์นกกระจิบเม็ดขึ้น เซียนนิรนามนะครับนำม้าขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบขึ้นโคนผูกเม็ด ม้าจอ7เป็นศึกม้าเทียมนะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับ แปรขบวนด้วยเบี้ยฉอ4เซียนนิรนามนะครับ เปิดเบี้ยชอช้าง5ขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยขอไข่4เซียนนิรนามนำเรือมาที่ชอช้าง8อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยคู่ริมครับ เซียนนิรนามเดินเบี้ยยอ5อาจารย์นกกระจิบนะครับ เล่นแต้มม้าฉงนนะครับ ม้าขอไข่3เซียนนิรนามยันเบี้ยกอ5ขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยสูงขึ้นไป เป็นเบี้ยสูงสะกดทับนะครับ เซียนนิรนามกินแลกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบกินขึ้นไป เซียนนิรนามกินฉีกเบี้ยกลางกระดาน อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยขึ้นไปกิน เซียนนิรนามนะครับ เดินเบี้ยยอ4จะช่วงชิงความได้เปรียบเบี้ยนอกเบี้ยใน อาจารย์นกกระจิบนะครับ ยอมนำเบี้ยในกินออกนอกเลยนะครับ เรามาดูว่าอาจารย์นกกระจิบมีแผนการอะไรนะครับ เซียนนิรนามกินเบี้ยในไล่เม็ด อาจารย์นกกระจิบใช้เม็ดขึ้นไปกิน เซียนนิรนามนำเรือจับกินเบี้ยครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนไปผูก เซียนนิรนามไล่เม็ด จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจถอยกลับครับ เซียนนิรนามนะครับเดินโคนขึ้นมา เตรียมขึ้นมาจับกินเบี้ยนะครับ แผนของเกมนี้นะครับที่อาจารย์นกกระจิบ ยอมใช้เบี้ยในกินออกนอกนะครับเพื่อล่อให้ตัวใหญ่ของหมากดำนะครับขึ้นมากินนะครับแล้วอาจารย์นกกระจิบมีแผนนะครับจะบุกขึ้นสู่พื้นที่ตรงกลางนะครับนำโคนนะครับขึ้นไปบุก ไปดูกันต่อนะครับ ว่าแผนของอาจารย์นกกระจิบจะสำเร็จหรือไม่ อาจารย์นกกระจิบนะครับดึงม้าถอยกลับมา ทำท่าจะมาผูกเบี้ยนะครับ เซียนนิรนามนำโคนนะครับเตรียมมาจับกิน อาจารย์นกกระจิบขึ้นม้ามาผูก เซียนนิรนามนะครับ กระโดดม้ามาจับกินเบี้ยตัวนี้นะครับ เหมือนว่าเบี้ยอาจารย์นกกระจิบนะครับ กำลังจะเสียฟรีนะครับต้องถอยม้ามาผูกนะครับ ถ้าถอยม้ามาผูกเบี้ยตัวนี้จะเสีย อาจารย์นกกระจิบก็เลยวางหมากนะครับ ล่อหลอก ให้เซียนนิรนามนะครับกินเบี้ยฟรี เหตุผลอาจารย์นกกระจิบต้องการที่จะซื้อทางหมากนะครับ ซื้อจังหวะทีเดินกลับมานะครับ โดยเดินโคนนะครับขึ้นไปบุก เซียนนิรนามนะครับกินเบี้ย เหมือนจะได้เบี้ยฟรีนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นไล่ เซียนนิรนามถอยหนี อาจารย์นกกระจิบได้2จังหวะนะครับนำโคนขึ้นไปไล่อีกสวยงามมากๆครับ เซียนนิรนามถอยม้ากลับ อาจารย์นกกระจิบนะครับ นำขุนขึ้น จังหวะนี้เซียนนิรนามกินเบี้ยฟรี อาจารย์นกกระจิบนำเรือกอมางอหนึ่ง เตรียมทำโคนตัวนี้นะครับทำแต้มบุกขึ้นไปโจมตีม้าและโจมตีเม็ด นะครับนี่คือแผนนะครับผม สังเกตนะครับว่าตัวใหญ่ของเซียนนิรนามนะครับอยู่ด้านข้างนะครับ โคน2ตัวของอาจารย์นกกระจิบเตรียมขึ้นสู่กลางกระดานนะครับ เซียนนิรนามนะครับเดินเบี้ยไล่ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนะครับใช้โคนนะครับ บุกขึ้นไปทันที ไม่กลัวว่าจะเสียโคนตัวนี้นะครับ เพราะโคนของหมากดำนะครับทำท่าจะถูกกินเหมือนกันนะครับเพราะอยู่ตากดของเรือครับ เซียนนิรนามนะครับตัดสินใจกินตัดโคนตัวเก่งออกอาจารย์นกกระจิบใช้เรือนะครับขึ้นไปกิน จังหวะนี้เซียนนิรนามนะครับ ตัดสินใจ เดินเบี้ยนะครับไล่ม้า แต้มนี้ไม่ดีนะครับผม เพราะทำให้อาจารย์นกกระจิบนะครับนำม้ากินโคน เรือขึ้นมากิน แล้วอาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นไปกินเบี้ยฟรีไล่ม้านะครับแล้วก็คร่อมเบี้ย จังหวะนี้เซียนนิรนามนะครับตัดสินใจ เดินม้ามาตานี้นะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับ นำเรือมาจับกินม้าเรียบๆนะครับ ม้าตัวนี้นะครับถ้า ขึ้นมาไล่ ถูกเรือนะครับไปตีรุกแล้วกินเรือตัวนี้ฟรี ถ้าถอยมาตานี้ถูกกินฟรีถอยมาตานี้ถูกเรือตีรุกเสียเรือฟรีนะครับ ซึ่งในเกมนะครับ ยอดเซียนนิรนามนะครับยอมแพ้อาจารย์นกกระจิบในจังหวะนี้นะครับ ครูพงษ์จะแสดงวิธีเดินต่อจากจังหวะนี้กันอีก เพื่อให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันอีกสักเล็กน้อยนะครับ ถ้าเป็นครูพงษ์นะครับจังหวะนี้ก็คงที่จะ หลบม้ามาตานี้นะครับเตรียมลงไปปิด ถ้าเรือผูกนะครับจะถูกโคนนะครับ มาคร่อมนะครับ จังหวะนี้นะครับก็คงต้องถอยม้า เรือตีรุกครับ ม้าไปปิด ตำแหน่งก็ถือว่าเสียเปรียบเยอะมากนะครับ โคนนะครับ ขึ้นไปบุก เตรียมนำเรือนะครับ มาตานี้ ถือว่ายังเหนียวแน่นอยู่นะครับจังหวะนี้หมากดำจะเดินอะไรดี หมากดำนะครับ คงต้องนำเรือนะครับมาโจมตีโคนตัวนี้ รู้สึกว่าหมากติดนะครับ สมมุติว่าเรือนะครับมาไล่กินโคน ฝ่ายไม้ประดู่จะทำยังไงต่อ มีแต้ม ม้ามานะครับมาผูก กับเรือนะครับมาจับกินม้า ชอบแต้มนี้นะครับ เตรียมกินม้านะครับแล้วก็ได้กินเรือตัวนี้ คิดว่าจังหวะนี้นะครับหมากดำต้องถอยเม็ดนะครับไปผูก ม้าไปนะครับ จังหวะนี้คิดว่าหมากดำนะครับ คงต้อง นำเรือมาแลก เพื่อตัดกำลังนะครับ ถ้าเรือมาแลกจริงๆนะครับ อาจจะถูกแต้มนี้ครับ โคนกินเม็ดรุกขุนขึ้นมากิน แล้วถูกม้านะครับตีรุกคาด นะครับดังนั้นแต้มเรือไปแลกนะครับไม่ดี โคนขึ้นมา โคนขึ้นมานะครับดูเหมือนว่าเหนียวแน่นนะครับ อาจจะถูกแต้มนี้นะครับโคนตีรุก ขุนขึ้น แล้วก็กินนะครับ น่าจะบีบชนะปลายกระดานได้นะครับ เรือกินตัดกำลังนะครับ กินครับ เม็ดกิน เรือกิน นะครับเป็นต่อนะครับ ถ้าเดินไม่พลาดนะครับคิดว่า หมากฝ่ายแดงได้เปรียบพอที่จะบีบชนะได้นะครับนี่คือตัวอย่างสมมุติขึ้นมานะครับผม เพื่อ เดินให้ดูเป็นแนวทางนะครับ ขึ้นอยู่กับความคิดเห็นของแต่ละคนนะครับในจังหวะต่อจากเกมของยอดเซียนนิรนามนะครับ หวังว่า คลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับขอให้สนุกมีความสุขกับหมากรุกไทยนะครับผมและถ้าอยากสนับสนุนตำราของอาจารย์นกกระจิบสั่งซื้อกับครูพงษ์ได้เลยนะครับทักไลน์ ID Chess ร1มาหาครูพงษ์ได้เลยนะครับ ครูพงษ์ขอขอบพระคุณอาจารย์นกกระจิบและยอดเซียนนิรนามเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ท่านอาจารย์ทั้งสองได้ต่อสู้แข่งขันในเกมนี้ไว้นะครับทำให้พวกเราได้มารับชมได้มาศึกษาอีกทั้งเป็นการอนุรักษ์กีฬาหมากรุกไทยให้คงอยู่คู่กับแผ่นดินไทยของเราตลอดไปนะครับ คลิปนี้ครูพงษ์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ